หยุดยาวนี้พ่อมีธุระสัก4-5 วันนะ เดี๋ยวหนูไปอยู่กับบ้านญาติก่อน เดี๋ยวเสร็จธุระแล้วพ่อจะกลับมารับ
ค่ะ มาทำไมกันเนี่ย
อ้าวแตน จำน้าได้ไหม
สวัสดีค่ะ
เข้ามาเข้ามา อ้าวดีเลยดีเลย เดี๋ยวน้าจะไปนาก่อนอ่ะเอานี้ไปกินก่อน
แกเรากินด้วยได้ไหมของโปรดเราเลย
ได้สิ
เนี่ยรู้ไหมกล้วยฉาบเป็นของอร่อยประจำแถวนี้เลยนะ
ก็อร่อยจริงๆแหละ
ไอ้ไปนากัน
มากันแล้ว
ไม่นึกเลยว่ามาเที่ยวครั้งนี้จะได้สนุกกับเพื่อนใหม่ พร้อมของอร่อยทุกๆวัน แต่แล้วความสุขที่มีก็หมดไป วันนั้นเป็นเช้าธรรมดาธรรมดา เช้าที่เหมือนทุกๆวัน ทุกวันฉันจะมานั่งตรงม้านั่งตัวนี้ กินกล้วยฉาบรอ แล้วอายก็จะมาพาไปเล่นกลางนา แต่แล้ววันนี้กลับไม่มีวี่แววของอายเลย จนกระทั่งพ่อมารับกลับบ้าน ทั้งๆที่ยังไม่ถึงวันที่ต้องมารับ แต่ว่าที่พ่อมารับ เพราะอายได้จากโลกนี้ไปแล้ว พ่อเล่าให้ฟังว่าอายป่วยเป็นมะเร็ง แต่ก็ทำใจสู้มาตลอด พยายามอดทน ทำตัวไม่มีอะไรมาตลอด จนมาถึงวันนี้
เอาแตนมาเที่ยวอีกแล้ว มามากินนี่ก่อน
คุณน้ารู้ไหม หนูกลับบ้านไปบ่อยครั้งที่หนูจะกินกล้วยฉาบเป็นขนมตลอดเลย
ถึงมันใช่ไหมล่ะอายอ่ะ
หนูจะทำให้คนรู้จักขนมที่อายชอบเยอะๆเหมือนที่อายบอกไว้เลยค่ะ